ใช้รถสีดำถ้าไม่เคลือบปกป้องไว้ รอยขนแมวมาเต็มแน่นอน
Yeah. Bailando contigo, let's go. Know your body's got a rhythm I can't ignore. When you move like that, I'm wanting more.
วันนี้เราอยู่กับ BYD Sealion 7 สีดำคันนี้นะครับ เข้ามาปกป้องสีรถด้วยการเคลือบนาโนกราฟีนนะครับ ซึ่งเกรดนี้เนี่ยเป็นเกรดยอดนิยมที่ร้านเราขายดีมากที่สุด คันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ สไลด์มาลงที่ร้านเลย แต่ว่ามีริ้วรอยค่อนข้างเยอะ แต่อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เราขัดเก็บริ้วรอยให้ทั้งคันอยู่แล้ว เกรดนี้จะมีการเตรียมผิวแบบขัดปรับผิวส้ม ก็จะทำให้รถสวยเงาคมแบบนี้ก่อนที่จะลงน้ำยานาโนกราฟีนนะครับ ซึ่งนาโนกราฟีนตัวนี้เป็นเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับที่เพิ่มสารแต่งเติมเข้ามานะครับทำให้ประสิทธิภาพของน้ำยานั้นดีขึ้น คันนี้ลูกค้าซื้อแพ็กเกจดูแลต่อเนื่อง 5 ปีเต็มกับเราทุกๆ 6 เดือน เราก็จะทำการโทรตามลูกค้าให้เอารถเข้ามา recoat ทุกครั้งที่เข้ามา recoat เราก็จะล้างทำความสะอาดแบบ detailing ขัดเก็บริ้วรอยคราบสกปรกคราบมลภาวะต่างๆ ออกให้หมดแล้วเราก็จะเคลือบน้ำยาตัวนาโนกราฟีนให้อีกถึง 2 ชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตลอดการดูแลต่อเนื่อง 5 ปีเต็มกับเรา รถลูกค้าก็จะมีเคลือบนาโนกราฟีนติดกลับไปเสมอสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจงานเคลือบติดต่อได้ที่ร้านบ้านน้ำอิงออโต้สปานะครับเรามีเกรดการเคลือบหลากหลายเกรด เรามีราคาตั้งแต่ 5,900 บาทจนถึง 30,000 กว่าบาท แล้วแต่ลูกค้าอยากได้เป็นโปรแกรมไหน ถ้าใครอยากปกป้องสีรถด้วยการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับ เราก็มีบริการทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าอยากได้งานแบบไหน ถ้าอยากให้เราแนะนำให้ก็แจ้งมาว่าลูกค้าใช้งานรถแบบไหน ขับต่างจังหวัดบ่อยหรือเปล่า จอดตากแดดบ่อยหรือเปล่า แล้วมีงบประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะแนะนำให้เหมาะสมกับการใช้งานและงบประมาณของลูกค้าสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ทักมาได้ที่ LINE แอดกับเบอร์โทรด้านล่างนี้เลย วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ